สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft นะ เราจะมาสร้างบ้านสายรุ้งตามที่น้องๆ request กันเข้ามานะจ๊ะ
บ้านสายลุงเหรอ
ใช่แล้วยังไม่เคยทำบ้านสายรุ้ง เคยทำยัง
บ้านสายลุงยังไม่เคยทำเพราะฉะนั้นจะต้องมีหลายสีอันม่วงคำน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
เดี๋ยวก่อนนะ สีแรกที่พี่เอกหยิบมาคือสีเหลือง สีส้ม สีแดง
นี่ไงสีเหลืองอันนี้สวยนะ
แล้วก็เขียว อ้าว อันเดียวกันเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วก็ฟ้านี่ เอาฟ้านี่ดีกว่า ฟ้านี่สว่าง
เอาหลายๆสีเลยนะขอบอก
ได้ได้ น้ำเงินแล้วก็สีม่วง ครบแล้วเจ็ดสี
แล้วก็มีอันนี้ด้วยสีขาว
สีขาว เดี๋ยวพี่เอกจะเอาไปทำเป็น เอ่อ หลังคา
หลังคางั้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่เอกวางสีเรียงไว้ให้พี่ฝนก่อนนี่ ถูกไหม
อืมก็พอได้ละม่วงคำน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ใช่ไหม
สีลุ้งอ่ะ
นี่ได้แล้วสีรุ้งเจ็ดสีเป็นแบบนี้ถูกเปล่าทุกคน
เออน่าจะใช่อะนะ
เอาละ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกก็จะเอาสีแดงเนี่ยมาเริ่มต้นสร้างตรง เอ่อ เอาตรงไหนดีอะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ
เอาตรงสว่างสว่างอ่ะ
มันก็สว่างหมดแหละ อันนี้พี่เอกอัปเดตเกมมานะ ก็เลยแสงเงาเลยหายไปซะแล้วนะทุกคนนะ
มาเลยมาเลยเดี๋ยวเรามาสร้างกันดีกว่าจะสวยขนาดไหนกันนะ
อ่า เริ่มต้นจากการวางสีแดงลงไปก่อนนี่ พอไหมพี่ฝน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทำบ้านไง
อันนี้คืออะไรล่ะเสาเหรอ
อันนี้คือทางเข้า
ทางเข้าเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ทำไมทางเข้าสูงจังอ่ะ
ทางเข้าต้องสูงสูงไง
นี่เราจะสร้างกี่ชั้นอ่ะ
ชั้นเดียว แต่ว่าเป็นชั้นเดียวแบบมีทางเข้าเจ็ดสี
ทางเข้าเจ็ดสีเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
แล้วตัวบ้านก็จะเป็นเจ็ดสีเหมือนกัน
ตัวบ้านเป็นเจ็ดสีเอาแบบสว่างสว่างหน่อยนะ
สว่างไหมเหรอ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ พี่ฝนติดไฟเอาดิ เดี๋ยวมันก็สว่างแล้ว
ติดไฟอะไรอ่ะ แอล อี ดี เหรอ
เออ ติดไฟ แอล อี ดี นี่นี่นี่ แล้วก็วางไว้
อ๋อโอ้เริ่มสวยแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
พี่เอกเรียงสีผิด
ทำไมอ่ะ
เออ ช่างมันเถอะ <laughs> เหมือนกันไม่เป็นไร
อ๋ออะไรอ่ะ เออไม่เป็นไรหรอกเราใช้ได้ทั้งนั้นแหละ
นี่ เพราะว่ามันก็จะสว่างขึ้นมาอีกมิติหนึ่ง
นี่ไงโอ้ทางเข้าก็สวยแล้ว
นะ พอเดินเข้าไปก็มีเจ็ดสีเลยอย่างเท่เลยอะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะติดไฟข้างในบ้านด้วยก็แล้วกัน
เดี๋ยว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 พี่ฝนค่อยติด พี่เอกเว้นช่องให้ใส่ไฟตรงกลางไว้เห็นปะ
อ๋อได้เลย
เอาละ ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงินนะทุกคน
เออไม่ได้เล่นไมน์คราฟนานนะหาของไม่เจอ
อ้าว กดปุ่ม E ดิ กดปุ่ม E
เออนั่นแหละหาไม่เจอ
โถเอ้ย
อ๋อแย่แล้วทุกคนพี่ฝนหาของไม่เจอ
เอาละ เสร็จแล้ว เรียบร้อยพี่ฝน
อ่ะอ่ะไหนล่ะอยู่ไหนนะหาไม่เจอ
นี่ไงเสร็จแล้วดูดิ
อ๋อเห็นแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว <laughs> เอาละ ต่อไปเดี๋ยวต้องทำพื้นบ้านเอาสีอะไรดีอะ
พื้นบ้านก็เอาสีสว่างสว่างอ่ะ
งั้นเดี๋ยวหาสีชมพูก่อน หาบล็อกสีชมพูอยู่ตรงไหนนะ ทางเข้าบ้าน เอานี่ละกันเป็นคอนกรีต เป็นผงคอนกรีต
เอาสว่างสว่างเลยนะ
นี่ไงเดี๋ยววางให้ดู นี่ ทุบดินเก่าออกไปก่อน สว่างไหม
อืม ก็พอได้อะ
อืม ตอนแรกเอาสีขาวแต่ว่า เดี๋ยวมันจะขาวไปหมดทั้งหลังอะพี่ฝน
เอาชมพูนี่ก็สว่างดีอะ
เฮ้ย คุณหมูมายืนมองเราอยู่อะ
ฮะเขาอยากรู้ว่าเปล่าว่าเราทำอะไรอะ
ว่าตาดำเขาหายไปไหนอะ
เอ้าไม่รู้
เออ
เดี๋ยวไปฝนไปดุบดุบแถวนี้ก่อนดีกว่าหาไม่เจอ
ได้ เดี๋ยวพี่เอกจะเอากระจกลงด้วยนะพี่ฝน ใช้เป็นกระจกอันนี้ดีกว่า พี่เอกว่าดีกว่ากระจกแบบบางๆอะนะ
เอาเป็นกระจกบล็อกอันใหญ่ไปเลย
ใช่แล้ว เพราะว่าอันบางเนี่ยมันแบ่งครึ่งแล้วมันแปลกๆ อ่ะ ได้ละ
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะ
เอาอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแค่นี้พอ
แค่นี้พอแล้วเหรอ
อ๋อพอแล้วเรียบร้อยปิดคลิป
เดี๋ยวก่อนมึงจะเปิดมาได้สามนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอาละเดี๋ยวพี่เอกขอหาบล็อกเอาไปต่อเติมด้านล่างนิดนึงนะ
นี่เราจะทำบ้านชั้นเดียวแต่ว่ามีบริเวณข้างๆเยอะนิดนึงใช่เปล่า
เออพี่เอกจะต่อเป็นบ้านทรงเดียวกับเขาเรียกว่าอะไรทรงเดียวกับโบสถ์อะ
หืม อ๋อทรงเดียวกับวัดอะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่วัดไทยแต่ว่าเป็นโบสถ์คริสต์ไง
อ๋อเออเออได้ได้พอได้อยู่
นี่พอมีด้านข้างเสร็จเดินเข้ามาใช่ไหม
อ่ะ
แล้วพี่เอกก็จะทำแบบต่อออกไปด้านข้างแบบนี้
อ๋อเข้าใจแล้วก็จะมีปีกข้างออกมานิดนึง
ใช่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะหกล็อกแบบนี้โอเคนะ
เดี๋ยวพี่ฝนปลูกดอกไม้แถวนี้ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวพี่เอกทุบตรงนี้ทิ้งเลยแล้วกัน เราไม่ได้ใช้นี่แล้วใช่ไหม เอาแล้วนะแล้วต่อไปพี่เอกก็จะวางบล็อกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ต่อขึ้นไปสูงๆเนี่ยพี่ฝนก็จะมีพื้นที่ในการวางเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์เหรอ
ใช่แล้ว
อืมได้เลยเดี๋ยวต้องหาเฟอร์นิเจอร์สวยๆมาวางเพิ่มอ่ะ
ได้ได้ได้แล้วก็เดี๋ยวต่อเป็นกำแพงขึ้นมาก่อนเพราะพี่เอกไม่รู้ว่าจะต้องใช้ขนาดไหนนะแล้วก็ค่อยเจาะรูทำหน้าต่าง
เอาหน้าต่างแบบไหนอ่ะ
พี่เอกจะทำหน้าต่างบล็อกใสๆแผ่นใหญ่ๆเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ฝนดุบอันบล็อกบล็อกนี่มานะ
ได้ได้เอ๊ะเดี๋ยว เอาตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวเจาะรูไปให้เลยนะ
อ่าจ่อไว้เลยเดี๋ยวได้ใส่ทีเดียว
นี่เจาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค
ฮ่อปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหนนี่
ฮะไหนปุ๊กปิ๊ก
เนี่ยวิ่งอยู่นี่
ฉันไม่อยู่แถวนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
แมวตัวอื่นมาไล่งับฉัน
เขาเขาก็มาอยู่เป็นเพื่อนนายไง
ไม่ได้เป็นเพื่อนฉันทั้งหน่อยเมื่อกี้ขโมยปลาทูฉันไปด้วย
หายไปไหนแล้วเนี่ยอุตส่าห์เอาปลาทูให้กิน
ฮะไปไหนแล้วเดี๋ยวปล่อยปุ๊กปิ๊กไปวิ่งเล่นก่อนพี่ฝน
เออ
นี่เสร็จแล้วพี่เอกก็จะต่อสีส้ม แล้วก็มาต่อสีส้มทางนี้
นี่ไงแอบอยู่ตรงนี้ปุ๊กปิ๊กอ่ะ
พี่เอกว่าต่ออย่างนี้ลำบากต่อมันแถวเดียวเลยแล้วกัน
ต่ออะไรเหรอ
ต่อทีละแถว แล้วก็ค่อยไปต่อแถวนู้น แล้วเปลี่ยนสีเอา
อ๋อ
เนี่ยบินไปบินมาอย่างเงี้ยเวียนหัวแล้วอ่ะ
อ่าบินไปบินมาก็งงอย่างนี้เราค่อยๆทำไปก็แล้วกันพี่ฝนก็เริ่มเวียนหัวกับปุ๊กปิ๊กแล้วอ่ะ
ฮะ เวียนหัวกับปุ๊กปิ๊กเรื่องอะไรอ่ะ
เออวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยไม่รู้วิ่งทำไม
งั้นเดี๋ยวพี่เอกต่อตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ
ได้เลย
แค่นี้น่าจะพอนะพี่ฝน
อ่าพอได้พอได้
ใช่ไหม เจ็ดสองก็สิบสี่ เรากว้างต้องสิบสี่ล็อกเลยนะ
อ่า
เอาละสีม่วงเสร็จแล้ว คราวนี้ก็มาทำฝั่งนี้ กว้างพอไหมเนี่ย
กว้างพอแล้วเดี๋ยวเอาเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไปใส่ก็น่าจะเต็มแล้วอ่ะ
เออ เอ้ย เดี๋ยวก่อนพี่เอกลืม
ลืมอะไรเหรอ
พี่ฝนต้องทำพื้นด้วยนะ
ทำพื้นอะไรอ่ะ
พื้นข้างล่างมันเป็นไอ้นี่ไง เป็นหญ้าอยู่อะ
เอาแล้วเอาพื้นแบบไหนอ่ะ
เออ พี่ฝนเลือกเอาเลย
อืมให้พี่ฝนเลือกงั้นเหรอ
เออ พื้นไม้ พื้นคอนกรีตอะไรได้หมดอะ
อืมงั้นเดี๋ยวพี่ฝนเอาเป็นพื้นเออลองดูก่อนดีกว่า
ฮะ
เลือกไม่ถูกหาไม่เจอด้วยแน่ขอบอก
งั้นเดี๋ยวพี่เอกต่อบล็อกปิดท้ายแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกระจกก่อน
เอาไว้ตรงไหนดีนะ หรือว่าจะเอาสีขาวตรงนี้ดี เอ พี่เอกคิดว่า อ๋อ รู้แล้ว ทำไม่เหมือนข้างหน้าไปเลยดีกว่า
ทำไรเหรอ
ข้างหน้าตรงที่เป็นสีแดงอะ บล็อกมันจะพอดีกันแบบนี้ไง
เอองั้นเดี๋ยวพี่ฝนทุบกำแพงข้างๆออกมาหน่อยนึงได้เปล่าอ่ะ
ได้ได้ทุบเลย ทุบใส่กระจกได้เลยนะ
เออเพราะว่าน่าจะไม่พอแล้วอ่ะ
นี่ เอาให้มันตรงกัน ตรงกันยังเนี่ย ตรงนี้เราใส่กระจกเท่ากับข้างหน้าเลยนะพี่ฝนนะ
ได้เลย
เฮ้ย ตรงล็อกยังอะ เดี๋ยวขอเล็งก่อน ล็อกนี้ โอเค แล้วก็ล็อกนี้ ล็อกนี้ อ่า ล็อกนี้ ที่เหลือใส่กระจกได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยเนี่ยกำลังวางกระจกให้ตรงกับที่พี่เอกวางบล็อกไว้ให้อยู่อ่ะ
เอาละ เอาพี่ฝนวางเลยใช่ไหม
ฮะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปทำข้างบนนะ นี่ใส่ไฟ แอล อี ดี สักหน่อย
อืมถ้าเป็นพื้นสีสีพี่ฝนคิดว่ามันน่าจะมึนหัว
พื้นสีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ใส่สีฟ้ากับสีชมพูเข้าไปมันน่าจะมึนหัวงั้นเดี๋ยวเอาเป็นพื้นสีเดียวเลยก็แล้วกัน
เอาเป็นสีอะไร
อืมเป็นไม้เป็นไม้
เออไม้ก็ได้นะ ไม้ก็สวยดีคลาสสิก
เออเอาเป็นพื้นไม้ดีกว่านี่กำลังต่อ
นี่ เคยเห็นเปล่าทุกคน ไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ด้านบนเพดานน่ะ
ฮะนี่มันอะไร
ไฟ แอล อี ดี
อันนั้นไม่ใช่ไฟแล้วอันนั้นมันอะไรอ่ะ
มันคือโกสโตน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เรามาใช้แทนไฟไงพี่ฝน
เออ
เดี๋ยวพี่เอกเอาหลังคา เดี๋ยวรื้อตรงนี้ออกไปก่อน นี่ ปั๊บ
พี่ฝนกำลังต่อพื้นไม้เอาให้เต็มเลยนะ
เอาเต็มบล็อกเลยก็ได้พี่ฝน
อ่าต่อเต็มบล็อกเลยไม่ได้เล่นมานานแล้วเวียนหัวแล้วเริ่มงง
แล้วก็ต่อเข้าไปตรงนี้ ดีไหม หรือว่าเอาแค่บล็อกนี้ก็พอ เอาละ เฮ้ย ไม่เอาอะ เอาให้มันสูงขึ้นหนึ่งล็อกแล้วกัน จะได้มีไฟเดินตรงกลางได้ด้วย
นี่ทำอะไรหลังคาเทินขึ้นไปสูงๆเหรอ
ใช่ พี่เอกจะทำหลังคาขึ้นไม่สูงมาก เอาขึ้นมาแค่นิดเดียว เสร็จแล้วก็จะได้วางไฟ แอล อี ดี นี่ไง เอาละปึ๊บ
นี่พี่ฝนถมพื้นออกแล้ว
ดีมากเลยพี่ฝนถมไปเรื่อยๆแล้วพี่เอกก็ตั้งแบบนี้ไง เข้าใจเปล่า
ไม่ค่อยเข้าใจหรอกทำไปเถอะ
มันจะบังพอดีไงบังข้างหน้าพอดี
เอาเลยตามสบายพี่ฝนไม่คิดมากเลยพี่ฝนทำพื้นอย่างเดียวทำได้แค่นี้ชีวิต
อ่ะจ้ะนี่เดี๋ยวพี่ฝนก็มาแขวนไฟตรงนี้นะ
อ่าได้เลยได้เลย
เอาละพี่เอกขอเดินยาวไปตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้เราก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ต่อมาให้มันชนกันพอดี โป๊ะ เรียบร้อยปิดให้หมด
หมดยังอ่ะ
เหลือล็อกเดียว
อ่ะ
ชึบเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
นี่พี่ฝนต่อนี่มาแล้วกระจกเพิ่มนะพอไหมอ่ะ
ก็พอแล้วเดี๋ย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 ว
มีอะไรเหรอ
เอ่อพี่เอกว่าข้างหน้านี่มันแปลกๆนะ ทำไมกระจกมันดูน้อยๆชอบกล
มันไม่พอเหรอ
ด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวขอเพิ่มกระจกนิดหน่อย
เออได้เลย
เอาเริ่มตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนี่หนึ่งสองสามสี่ เอ่อพี่ฝนเอากระจกวางไปสี่ล็อกนะ
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเออเดี๋ยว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 
ไม่เหรอ
เดี๋ยวล็อกสีฟ้านี่พี่เอกจะต้องวางเป็น อ่าเป็นปูนกั้นไว้ดีกว่า
เอองั้นพี่เอกก็ทำเอา
เออ
พอได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่เอาเกิน อ่างั้นเดี๋ยวล็อกสีฟ้าเราเอาไว้แบบนี้
เออได้เลย
โอเคละสวยละ
อ่าเริ่มสว่างสดใสขึ้นมาเลยนะเนี่ย
อันนี้หนึ่งสองสามไม่พอไม่พอก็ไม่ต้องทำ
อืม อ่าเดี๋ยวพี่ฝนไปทำฝั่งนู้น
ทำให้เหมือนกันสองฝั่งนะพี่ฝน
ฮะไม่ต้องห่วงเลยสบายมาก
โอ้โหทุบเละแล้วไปดูก่อนดิ เป็นไงบ้างอะ
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันดูแปลกๆหนึ่งสองสามนี่ไงขาดไปล็อก
แปลกตรงไหนอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะ
มันมีสี่อัน นี่วางแล้วเรียบร้อย
เนี่ยพี่ฝนไปต่อข้างในบ้านแล้ว
ต่อในบ้านแล้วเหรอ
อ่าเดี๋ยวทุบตรงนี้ก่อน
โอ้ตรงนี้ก็ใส่กระจกด้วยเหรอ
อ๋อมันมองไม่เห็นไง
เออตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกเอาปุ่มใส่ก่อนนะเอาปุ่มไหนดีนะ เอาปุ่มอะไรดี ปุ่มไม้หรือเอาปุ่มหิน
ปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มที่ใช้กดเปิดประตูอ่ะ
อ้าวต้องใช้ปุ่มด้วยเหรอ
อ้าวไม่ได้เหรอ อันนี้มันเป็นประตูเหล็กไงพี่ฝน
อ๋อมิน่าแล้วพี่ฝนเข้าบ้านไม่ได้ว่าจะถามอยู่ทำไมประตูมันเปิดไม่ได้
เดี๋ยวเอาปุ่มวางก่อนกด
กดตึม
ชึบ
ตึม
อ้าว
ไม่เห็นเปิดเลย
ไม่เปิดอ๋องั้นเดี๋ยวใช้นี่แทน ใช้ระบบเหยียบ
อ๋อมันจะต้องมีตุ่มเหยียบเหรอ
เอ่อเอาอันไหนดีเอาอันนี้ละกันนี่ระบบเหยียบ วางแปะเข้าไป
วางเลย
แล้วก็เดินไปเหยียบนี่ไง
โอ้
<laughs> นี่เลยโอ้โห
โอ้สวยสวยสวยงาม
นี่ถ้ามีแอร์นี่ใช้ได้นะเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนปั๊บ
เดี๋ยวพี่ฝนไปต่อข้างในแล้ว
อ่ะได้ละ
สบายมาก
เอาละนะ คราวนี้เราก็จะจัดอุปกรณ์ด้านในให้มันสวยงาม ตรงนี้วางไฟเพิ่มดีไหม สว่างเลยเนี่ยพี่ฝน
พี่ฝนกำลังหาเฟอร์นิเจอร์หาโซฟาลงอยู่
โซฟาเราไม่ได้ลงมอดแล้วก็เลยไม่มีแล้ว
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวแถวนี้เราหาไม่เจอ
เราก็เอานี่แทน
นี่ มาแล้วทุกคนบ้านนี้ต้องอยู่อย่างสวยงามฮาลูฮาลา
โอเค เดี๋ยวพี่เอกก็จะวางกล่องดนตรี music box ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อันนึง เอ้ย เอาอันนี้ด้วยดีกว่า แล้วก็วางอะไรเพิ่มอีกนะ
ของกินไง
ของกินพี่ฝนก็วางไม่ดี
เอาให้พี่ฝนทำของกินเหรอ
ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เอกไม่ถนัดของกิน พี่เอกเอานี่แล้วกัน ที่ปรุงยา แล้วก็เอาอะไรเพิ่มอีก อ๋อ เอาหม้อต้มยาใส่เข้าไป เอาอะไรอีกดีนะ เอ่อ นี่นี่ อันนี้จำเป็นมาก
อะไรเหรอ
เอ่อ ที่เก็บชุด
ฮะเราจะต้องมีชุดชุดไว้ด้วยเหรอ
ใช่ดิ นี่ หันมานี่
ชุดอะไรเนี่ย
นี่ เอ้ย ไม่ได้อะ ชุดนี่ไง ชุด ชุดเกราะสีเงินกับสีทอง
โอ้ของพี่ฝนสีทอง
นี่ เดี๋ยวพี่เอกเอาใส่ให้
<laughs> ไม่มีสีลุ้งเหรอ
ไม่มี
โอ้น่าเสียดายจัง
เออ ถ้ามีก็ดีเนาะ เอาละ เดี๋ยวก็จะวาง วางตรงนี้สีเงินของพี่เอก อะชึบ อะปั๊บ ปึ๊บ
โอ้อย่างเท่เลย
เท่ป่ะ
เท่มาก
ต่อไปก็เป็นสีทองก็จะเป็นของพี่ฝน สีทองก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
อ่า เอามาให้ครบเซตก่อน แล้วก็ไปวางทีเดียว เอาละนะ วางโป๊ะ โป๊ะ อ่า เรียบร้อย เอ๊ะ
เป็นไงมั่งอ่ะ
มันไม่หันมาทางเดียวกันนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนะ
เฮ้ย ไม่ดีดิ ไม่สวย
เอาเอาอีก
เออ เดี๋ยวเอาออกก่อน มันไม่หันมาทางเดียวกัน อ้าว ติดมือมาเฉย เอานะ ทุบเลยได้ไหม อ้าว
อ้าวหายไปหมดเลย
อ๋อ รู้แล้ว ต้องหันมาหน้า เขาจะหันหน้ามาทางเรา เอาละนะ เดี๋ยวพี่เอกวางใหม่แป๊บหนึ่งพี่ฝน
อ๋อได้เลยพี่ฝนจัดบ้านตรงนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เอาละ ใส่รองเท้า กางเกง แล้วก็หมวก
นี่มีบ้านสวยงามนี่มีเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย
โอ้โห เป็นไงสวย โอ้โห
เป็นไงบ้าง
หันกลับมาเจอป้ายอะไรเยอะแยะ
อะไรอะอาหารไง
แถมมีขนมให้กินด้วย
<laughs> ของกินต้องมาก่อนทุกคน
ของกินต้องมาก่อนทุกสิ่งอย่าง
ใช่แล้ว
เออ อร่อย
บ้านไว้ที่หลังมีของกินก่อน
เอาละเรามีเค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็มีบ้านหรูอยู่แล้วนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย แล้วมีตรงอื่นอีกหรือเปล่านี่ที่เราต้องทำเพิ่ม
อืมไม่มีแล้วนะ
พี่เอกอยากได้ อ๋อ
เอาแอปเปิลมา
พี่เอกอยากได้ทางเข้าให้มันหรูๆกว่านี้นิดนึง
ทางเข้าอะไรอ่ะ
เออ นี่ไง นี่ไง เราปูพรมได้ เอาพรมสีชมพูไหม
พรมสีชมพูเหรอ
ตรงนั้นสีชมพูไง
ก็ลองดูก็ได้นะ
เป็นไงบ้างอะ
เอาสีแดงดีกว่า
สีชมพูไม่สวยเหรอ
อ๋อเปลี่ยนใจแล้วไง
อ๋อ สีแดงก็สีแดง สีแดงอยู่ไหนเนี่ยนี่
อ่าเอาสีแดงอ่ะ
เจอแล้วสีแดง
เออเพราะว่าเราเข้ามามีสีชมพูแล้วต่อมาพรมแดงไง
โอ้พรมแดงเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหบ้านหรูมากๆนะมีพรมแดงด้วย
<laughs> บ้านเราต้องเดินพรมแดง
โอ้โหเดินพรมแดงเข้าบ้าน
อ่าใช่แล้วทุกคน
เอาละเรียบร้อยสวยงามแล้วพี่ฝน
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
โอ้สีแดงนี่มันตัดดีจริงๆนะ
ค่ะ
เอ่อข้างบนเรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวติดไฟด้วย
ยังจะติดก็อีก
อ่าเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวสว่างไม่พอ
โอ้นี่เอาสว่างไปไหนเนี่ย
สว่างแสบตาเลย
นี่ซอมบี้นี่ไม่คิดจะเข้าบ้านนะวิ่งผ่านเลยจะบอกให้
สว่างแสบตาเลยขอบอก
โอ้สุดยอดเลยอะพี่ฝน นี่เดี๋ยวพาวนดูรอบๆบ้านของพี่เอกกับพี่ฝนหน่อยนะครับ เป็นยังไงมั่งอะ
สวยมาก
มีครบทุกสีแล้วนะเจ็ดสีบ้านสีลุง
ใช่แล้วทุกคน
เอาละเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ในเมืองเราใหญ่โตมากมาย
เดี๋ยวเราไปสร้างกันใหม่ไม่รู้จะสร้างอะไรดีถามเพื่อนดีกว่า
เออเดี๋ยวถามเพื่อนแล้วกันใครอยากให้สร้างอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะจ๊ะเอาละสำหรับวันนี้ใครที่ถูกใจคลิปของพี่เอกกับพี่ฝนอย่าลืมกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย